แล้วท่านบอกว่าอะไรฮะนักการเมืองจะแก้กฎหมายเพื่อปกป้องตัวเองเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์ ท่านพูดให้คนอื่นทำท่านเก่งมากครับท่านประธานครับ แต่ว่าผมก็ดูไงในมาตรานี้ สองห้าหกทับสองแปด วันที่ท่านต้องจำกัดอำนาจของตัวท่านเองเนี่ยท่านจะทำยังไง สุดท้ายตรงตามภาษิตโบราณครับ นิ้วชี้ที่ชี้คนอื่นท่านลืมว่าสี่นิ้วนั้นมันชี้ไปที่ตัวท่านเอง ความผิดของคนอื่นท่านเห็นเช่นขุนเขาความผิดของตัวเราท่านเห็นเช่นเส้นผม ท่านตัดอำนาจท่านท่านไม่ตัดอำนาจเลย ท่านจัดอำนาจของสวให้ได้สัดส่วน นี่คือผมว่านี่คือใจความสำคัญแล้วนะ สุดท้ายจริงๆครับในประวัติศาสตร์การเมืองของโลกครับท่านไปค้นดูท่านพิสิทธิ์ด้วย ไม่มีประเทศประชาธิปไตยไหนในโลกที่ให้อำนาจผู้แทนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งทางตรงมีอำนาจหนึ่งในสามในการยับยั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เกาหลีใต้ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ฟิลิปปินส์ในยุคมาโกสไต้หวันในยุคทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีการกำหนดให้อำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชนทางตรงมีอำนาจยับยั้งอำนาจที่มาจากประชาชน สุดท้ายประเทศเหล่านี้เดินหน้าไม่ได้ครับ สุดท้ายครับ ท่านประธานครับผมอยากเรียนถึงเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่าน ความชอบธรรมของท่านที่มาจากการเลือกตั้งทางอ้อมที่คัดเลือกจากความเชี่ยวชาญผมเคารพ แต่อำนาจนั้นจะสง่างามมากถ้าท่าน เอามาทบทวนเอามาตรวจสอบและถ่วงดุลอย่างได้สัดส่วนไม่ได้เอามายับยั้งการเคลื่อนไปข้างหน้าของประเทศไม่ได้เอามายับยั้งเจตจำนงนะครับอันแรงกล้าของประชาชน อำนาจสูงสุดเป็นของปวงชนชาวไทยครับ ประวัติศาสตร์การเมืองโลกผมย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่มีประเทศไหนในโลกที่ให้อำนาจทางอ้อม มีอำนาจมากมายขนาดนั้น ผมไม่ได้ขอร้องให้วุฒิสมาชิกยอมแพ้ครับ แต่ขอให้ท่านชนะครับ ชนะอะไรฮะผมขอให้ท่านชนะด้วยการยอมรับอำนาจที่แท้จริงนั่นก็คืออำนาจของประชาชนขอบพระคุณครับ